มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้จัดการของเอสกันตพงศ์เคลื่อนไหวทันที หลังมีข่าวฟื้นแล้ว จากกรณีพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์บำรุงรัก หลังจากวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ ทางภรรยาและก็ลูกสาวยังคงเฝ้าไม่ห่าง และทางด้านแฟนๆต่างก็เข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ และยังไม่มีการอัปเดตอาการของหนุ่มเอสค่ะ ล่าสุดได้มีข่าวลือออกมาว่าเอสกันตพงศ์นั้นฟื้น ได้มีการส่งข้อความต่อกันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมาก จนผู้จัดการส่วนตัวของเอสเองต้องรีบออกมาชี้แจงทันทีระบุว่า จากที่สื่อมวลชนบางสำนักได้อ้างอิงว่ามีข่าวการอัปเดตของเอสในทิศทางต่างๆ ซึ่งทราบมาจากทางผู้จัดการส่วนตัวนั้น ปอยขอบอกตรงนี้นะคะว่าปอยยังไม่เคยให้สัมภาษณ์ใดๆ ได้แต่บอกว่าให้ติดตามอาการจากภรรยาของเอส ซึ่งปอยยังคงยืนยันว่าการให้ข่าวเป็นสิทธิ์ของทางครอบครัวน่าจะดีกว่านะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณเอสกันตพงศ์หายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ